มาเพิ่มอีกพรรคแล้วสำหรับพรรคใหม่เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลได้เพิ่มเป็น สามร้อยสิบสี่ เสียง จากกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยแกนนำพรรคเพื่อไทย พรรคไทยสร้างไทย พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่ ร่วมแถลงข่าว เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลโดยมีจำนวนสสรวม สามร้อยสิบสาม คนล่าสุดมีรายงานว่านายพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลกำลังประสานพรรคเล็กหนึ่งเสียงเข้าร่วมรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคก้าวไกลโดยมีนายกิติทัศน์แสงธนโยธินว่าที่สสของพรรคใหม่ที่รับข้อเสนอร่วมรัฐบาลไปพิจารณาล่าสุดทางพรรคใหม่ก็ได้ออกมาประกาศผ่าน Facebook Fanpage ของพรรคโดยระบุว่ามติคณะกรรมการบริหารพรรคใหม่สรุปเข้าร่วมรัฐบาลอย่างไม่มีเงื่อนไขเพื่อทำงานให้ประสบผลเพื่อหนึ่งเสียงที่ประชาชนสนับสนุนพรรคใหม่ซึ่งตอนนี้รวมคะแนนพรรคร่วมรัฐบาลได้ทั้งหมด เก้า พรรคทั้งหมด สามร้อยสิบสี่ เสียงค่ะสำหรับพรรคใหม่จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกิติทัศน์แสงธนโยธินเป็นหัวหน้าพรรคและมีนายสุปรีแสงสว่างเป็นเลขาธิการพรรคโดยมีคณะกรรมการบริหารพรรค สิบเจ็ด คน สมาชิกพรรค สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คน โดยมี สี่ สาขาและ สาม ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดค่ะสำหรับนายกิติทัศน์แสงธนโยธินสำเร็จการศึกษาปริญญาโทจบเนติบัณฑิตไทยสมัยที่ หกสิบสาม อดีตคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สภาทนายความและอดีตกรรมการและเลขานุการสำนักทะเบียนสภาทนายความ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เคยลงสมัครสสกทมเขต ยี่สิบเจ็ด พรรคไทยศรีวิไลย์แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้งร่วมกันตั้งพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคใหม่ร่วมกับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักรบด่านเถื่อนของนายเกรียงไกรไทยอ่อนและหนึ่งในสมาชิกนักรบด่านเถื่อนลงสมัครสสบัญชีรายชื่ออาทินายธนพัฒน์อุทุมพันธ์ที่มักจะชอบไลฟ์สดตามด่านตำรวจเป็นไม้เบื่อไม้เมากับตำรวจบ่อยครั้งมีคดีหมิ่นประมาทและคดีร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการหลายคดี
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ